เรียนเทอม 2 ไม่รู้เรื่อง ทำตามคลิปนี้สำหรับน้องม.4 และม.5 ย้อนไปเมื่อราวๆ 2-3 ปีที่แล้ว ดอกบัวทักมาบอกพี่ว่าเขาสอบผ่านกลางภาคนะ ซึ่งตามสไตล์พี่ก็ดีใจกับเขาแสดงความยินดีกับเขา แต่สิ่งที่มันทำให้พี่ช็อกมากๆ คือเขาบอกพี่ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้คณิตเลย ไม่เคยสอบผ่านกลางภาคมาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เขาสอบผ่านและได้ท็อปห้องด้วย เคล็ดลับที่พี่ได้จากดอกบัวคือถ้าเราไม่ได้ข้อไหนไม่ได้เรื่องไหน ให้เอาจนเราได้ ให้เอาจนเรารู้เรื่อง เพราะมันมีโอกาสที่จะออกสอบ อย่างดอกบัวถ้าไม่ได้ข้อไหนไม่ได้เรื่องไหน เขาจะทักถามพี่ทันทีสำหรับใครที่ไม่ได้คณิตเลย ไม่มีพื้นฐานแต่อยากสอบผ่านเป็นครั้งแรก พี่ได้สอนไว้ในคอร์สม.4 เทอม 2 และม.5 เทอม 2 ราคาพิเศษ 2,995 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math_daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราสอบผ่านแน่นอน